สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเช้านี้อยากจะพาเพื่อนๆมาย้ายต้นกล้าที่เราผ่าหัวชิ้นบอนสีไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบอนสีที่เราผ่าชิ้นไว้นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆนี่ตอนนี้น้องก็เริ่มโตแล้วค่ะบอนสีที่เราผ่าชิ้นไว้ เราจะย้ายลงต้นกล้ายังไง ให้เขามีต้นที่โตไวแล้วก็แข็งแรงแล้วก็ใบสวยแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบอนสีที่มีชื่อว่าช้างเผือกใบบัวค่ะ เราจะย้ายต้นกล้า จากที่เราเพาะไว้ใส่กระถาง ให้ต้นกล้าของเราโตเร็วแบบนี้ค่ะ ติดตามชมได้เลยค่ะ วัสดุของเรานะคะมีดังนี้ค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็จะเป็นนี่ค่ะ บอนสีนะคะที่เราทำการผ่าชิ้นบอนสีไว้นะคะ เมื่อก่อนที่เราเคยถ่ายคลิปให้ดูนะคะเพื่อนๆวันนั้นเป็นวันที่ 3 ตุลาคม 2564 ค่ะ เราทำการผ่าชิ้นบอนสีนะคะ แล้วเราก็ผ่าชิ้นออกมาได้ทั้งหมด 47 ชิ้นด้วยกันค่ะ หลังจากที่เราผ่าชิ้นหัวบอนสีแล้วนะคะ เราก็ทิ้งไว้ในกล่องแบบนี้นะคะ แล้วตอนนี้ก็คือน้องเขาก็ทอดยอดขึ้นมาทั้งหมด 16 ต้นด้วยกันค่ะ เราก็จะย้ายต้นกล้าของเรานะคะ ที่มีใบแบบแข็งแรงหน่อยนะคะ เริ่มมี 2 ใบ 3 ใบเนี่ย เราก็ย้ายต้นกล้าของเราลงในใส่กระถางนะคะ กระถางอันนี้ก็คือกระถางที่มีขนาดความกว้างอยู่ที่ 4 นิ้วค่ะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นใบก้ามปูค่ะ ใบก้ามปูนี่นะคะ เราก็เก็บมาจากทุ่งนาของเราเองค่ะ แล้วเราก็ตากแดดทิ้งไว้ให้แห้งนะคะ เราอย่าไปใช้ใบก้ามปูที่ใบสดนะคะ เพราะว่าใบสดเนี่ยเขาจะมีความร้อนในตัวค่ะ เมื่อเรานำมาปลูกบอนสีหรือว่ามาเพาะบอนสีเนี่ยเขาจะทำให้บอนสีของเราเหี่ยวเฉาแล้วก็แห้งแล้วก็เหลืองตายนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ใบก้ามปูที่เราผ่านการตากแดดมาแล้วค่ะ แล้วก็ใบของเขาเนี่ยก็คือแห้งเต็มที่แล้วค่ะอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นนี่ค่ะ ดินที่เราหมักกับใบก้ามปูและก็ใบมะขามแห้งนะคะ เราก็มีส่วนผสมของมูลไส้เดือนค่ะ อันนี้เราหมักทิ้งไว้ได้1 สัปดาห์แล้วค่ะ ตอนนี้ก็ดินก็เริ่มมีความชื้นแบบว่าเพียงพอแล้วค่ะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นนี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแก้วพลาสติกเอาไว้ครอบต้นบอนสีค่ะ ให้เขาโตเร็วเหมือนกับต้นบอนสีต้นนี้ค่ะ อันนี้เราเอาไปเลี้ยงไว้ใน บ่อปูนซีเมนต์ค่ะนี่ค่ะ แล้วเราก็แช่น้ำทิ้งไว้ค่ะ บอนสีของเราก็เลยสีสวยค่ะ แล้วต้นตั้งแม่ของเขานะคะ บอนสีที่มีชื่อว่าเจ้ากรุงไกเซอร์ที่เราผ่าหัวออกมาเนี่ย อันนี้ก็คือต้นตั้งแม่ของเขานะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เราก็จะย้ายบอนสีลงในกระถางเลยค่ะ แล้วก็ใส่ ใบก้ามปูลงไป แล้วเราก็จะ ใส่ดินลงไป ค่ะ ใส่ดินลงไปพอประมาณค่ะ แล้วเราก็จะ นำน้องบอนสีออกมา บอนสีที่เราทำการผ่าชิ้นหัวไปแล้วนะคะ ถ้าเราผ่าชิ้นหัวเล็ก บอนสีของเราก็จะต้นเล็กค่ะ อันนี้พี่แรมแบบผ่าชิ้นเล็กมากๆค่ะ น้องบอนสีของเราก็เลยต้นเล็กค่ะ แล้วการเจริญเติบโตเขาก็จะโตช้ากว่า บอนสีที่เราผ่าชิ้นหัวใหญ่ค่ะ เราก็ตักดินใส่ค่ะ ค่อยๆใส่ลงไปค่ะ บอนสีเลี้ยงไม่ยากค่ะถ้าหากว่าเราเข้าใจเขานะคะ เอาใจเขามาใส่ใจเราแล้วเราก็จะรู้ว่าวิธีการเลี้ยงบอนสีเนี่ยไม่ยาก ทำยังไงถึงจะให้บอนสีของเราโตเร็วแล้วก็ทำยังไงถึงจะให้บอนสีของเราต้นสวยใบสวยนะคะก็คือขึ้นอยู่กับการเลี้ยงแล้วก็การดูแลของเราค่ะ ถ้าเราดูแลดีหมั่นดูแลทุกวันนะคะให้น้ำเป็นประจำแล้วก็ไม่ให้น้องอยู่ในที่แสงแดดจัดเกินไป เพราะว่าแสงแดดจัดเนี่ยจะทำให้บอนสีของเรา ใบของเขาจะไม่สวยใบของเขาจะซีดค่ะ แล้วเราก็ต้องให้น้องบอนสีของเราอยู่ในร่มเงาที่พอเหมาะนะคะถ้าช่วงนี้เป็นช่วงที่หน้าหนาวแล้วก็จะไปสู่ฤดูร้อนเนี่ยก็คือเราจะต้องอำพรางแสงให้เขาประมาณ 70% ค่ะ เพื่อที่ว่าบอนสีของเราก็จะได้ไม่ถูกแดดเยอะเกินไปค่ะ และบอนสีของเราก็จะโตไวสวยไวค่ะงามเร็วด้วยค่ะ การดูแลก็จะง่ายค่ะ นี่เราก็ใช้หางช้อนจิ้มลงไปเบาๆค่ะ อันนี้เราทำการผ่าหัวไว้ได้ประมาณ3 เดือน 4 เดือนแล้วค่ะเพื่อนๆจะถึง4 เดือนแล้วนะ นี่ค่ะ ที่แรกเราคิดว่าบอนสีของเราจะไม่ขึ้นแล้วนะจะไม่งอกแล้วเราก็เลยปล่อยทิ้งไว้ตั้งแต่ผ่าหัวไว้เนี่ยก็คือ ตอนนั้นเขางอกมา2ต้นตอนที่พยายามทำคลิปออกมาให้ดูนะคะเขางอกมา2ต้นนะ เราก็เลยปล่อยทิ้งไว้แบบนี้นะคะก็เลยเอาฝาปิดไว้ อ้าวอยู่มาเดือนต่อมานะคะเขาก็โผล่พรึบขึ้นมาเลยค่ะ ก็คือเขาอาจจะงอกช้าหน่อยนะเพราะว่าเราผ่าชิ้นเล็กเราก็ต้องให้เวลาเขาค่ะ ถ้าเราผ่าชิ้นใหญ่เนี่ยอัตราการงอกของเขาจะเร็วขึ้นแล้วก็ต้นของเขาก็คือจะโตเร็วค่ะ ถ้าเราผ่าชิ้นใหญ่ต้นของเราก็จะต้นใหญ่ อันนี้เราผ่าชิ้นเล็กมาก ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ติดมา2ต้นเลยอ่ะ ดึงออกก่อน ต้นนี้ หงายหลังเลย ต้นนี้มีแค่1ใบเราก็จะลองเลี้ยงดูนะว่าเขาจะรอดไหมเพราะว่าตอนที่เราดึงขึ้นมาเนี่ยก็คือรากเขาขึ้นมาด้วยค่ะ เมื่อกี้เราดึงต้นใหญ่ขึ้นมาแล้วต้นเล็กๆก็เลยตามมาด้วยเราก็เลย จะทดลองเลี้ยงดูนะว่าน้องเขาจะรอดไหมเพราะว่าน้องเขามีแค่ใบเดียวค่ะ โอ้โห นี่ เหลือประมาณ4ต้นค่ะเราก็จะฝังไว้ในนี้ก่อนค่ะ ก็จะให้เขาอบไว้ในนี้ก่อนเนาะ รอให้น้องโตถึงจะมานำมาแยกลงในกระถางใหม่ค่ะ หลังจากที่เรานำน้องมาแยกใส่กระถางเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะนำน้องมาใส่ใน ภาชนะหรือว่าจะเป็นถาดหรือจะเป็นกะละมังก็ได้นะคะ นำน้องมาใส่ก่อนค่ะ เราก็จะค่อยๆเรียงนะคะ กะละมังใบนี้นะคะก็จะใส่ได้ประมาณนี้นะคะ ค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะนำ น้ำมารดที่ต้นบอนสี ค่ะ ค่ะแล้วก็เราก็ลดลงไปเบาๆค่ะ ลดหมดทุกต้นเลยนะคะ เพื่อให้ความชุ่มชื้นกับบอนสีของเราค่ะบอนสีของเราก็จะได้แบบว่า ฟื้นตัวได้เร็วค่ะหลังจากที่เขาถูกน้ำนะคะ แล้วในกระถางนะคะ หรือว่าใน กะละมังนะคะเราก็เทน้ำใส่ค่ะ เทน้ำใส่ไว้ค่ะเพื่อที่บอนสีของเราจะได้มีความชุ่มชื้นค่ะ เราใส่ไปประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราจะใช้แก้วพลาสติกครอบไว้ค่ะ ถ้าเรามีแก้วใบใหญ่เราก็ใช้แก้วใบใหญ่มาครอบค่ะ ครอบไว้เพื่อที่ป้องกันแมลงค่ะ แมลงศัตรูพืชหรือว่าพวกเพลี้ยหนอนไรแดงต่างๆนะคะ จะได้ไม่มาเกาะที่ต้นบอนสีของเราค่ะ แล้วแถมยังเป็นการอบบอนสีของเรานะคะ ให้เขามีการเจริญเติบโตขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วค่ะ นี่แล้วก็อบไว้ในนี้นะคะ นี่แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ วิธีการย้ายน้องบอนสีของเรา ให้น้องบอนสีของเรารอดปลอดภัย แล้วก็โตเร็วแถมยังป้องกันพวกมดหนอนแมลงได้ดีทีเดียวค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่แรมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปของพี่แรมมาตลอดค่ะ ถ้าชื่นชอบในการปลูกบอนสี อยากให้บอนสีสวยๆแบบนี้นะคะ ก็ต้องติดตามรับชมคลิปต่อไปของพี่แรมกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ